สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสบิวคือเก่าเนาะทางช่องสบิวคนบ้านป่าเนาะก็สบายดี FC ทุกๆท่านเด้อเฮาก็บ่ได้เห็นกัน3มื้อเนาะพี่น้องก็สบิวก็บ่สบายอะไรเป็นหวัดเนาะพี่น้องไข้หวัดเนาะก็เฮาก็ไข้แน่เนาะพี่น้องมื้อนี้สบิวก็กลับมาลงคลิปเนาะก็คิดฮอด FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆให้แหละเนาะกะมื้อนี้สบิวก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็สิกะอีพ่อเพิ่นก็กินแล้วแหละเนาะพี่น้องเพิ่นก็ไปปล่อยงัวแล้วแหละเนาะแต่สบิวก็ยังบ่ทันได้กินก็โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสบิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเนาะปะเดี๋ยวมื้อนี้มีอาหารแซ่บๆพี่น้องลาบซีนเนาะ ตอนนี้เฮากะลาบซีนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องกิโลหนึ่ง100,000ผู้ใดพี่น้องบ่แพงอะไรเนาะ อีสังกะแพงคือว่าหั่นแหละมันหายากเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ลาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปกิน อันนี้ก็ใบกระโดนบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ของตลาดเนาะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิพากันลงมือแล้วแหละเนาะกับบ่าวจำพรอีพ่อเพิ่นกินแล้วแหละเพิ่นว่า
พอติดงัว เฮาติดลาบงัวมาเด้อพี่น้องสบายดีทุกคนเด้อ ลงมือก่อนไปเฮ็ดเวียก
ใช่
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ผักอันนี้ใส่ตู้มันมาคืออันนี้เนาะ
เฮ็ดหม่องเลี้ยงกบพี่น้อง
ยังบ่แล้ววะ
เลี้ยงกบ เลี้ยงกบขุดคลองแล้วก็เอาปลาดุกมาใส่ในคลองมัน
ไม่บอกเผ็ดเนาะ
พริกหัวใหญ่นะพริกอีพอปลูกในคันนอง
โอ้หน่วยง่ายเลย
เป็นตาย่านเห็นเลยก็ดี
บ่กล้ากิน
ใหญ่โพด
ผลก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย บ่ กล้าก็สิตายเบิดล่ะ
มาเผ็ด <laughs> ขับบ่มือเนี่ย มันบักไง
แซ่บบ่
เผ็ดขนาด
กินบ่หลายดอก
ให้ไปเบาเท้ากิน ก็กินผักอะไรเผ็ด ว้าไม่ได้ไม่ได้ ตัวเดียวก็ยังยอมเลย
เดี๋ยวสบิวหั่น กินข้าวแล้วพี่น้องสิพาไปเบิ่งอันบ่อนบัดจำพรเพิ่นอัน เฮ็ดบ่อนเลี้ยงกบบ่
เลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกนะพี่น้อง เอาไว้แจ่วกิน
ปีแรกพี่น้องเอ้ยจะได้กินหรือบ่แหละ
ลงมือหั่นเฮ็ดแหล่งผลิตอาหารเองลองเบิ่ง
ซื้อตลาดคือเก่าบ่ จะเอากบพันธุ์บ่หรือเอากบธรรมดา
เดี๋ยวเอากบพันธุ์เนี่ยกบธรรมดาเนี่ยมาลง ปนกันนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าให้ลูกกบเขาออกมาแล้วมันเป็นกบลูกซอดนะ เนื้อมันก็สิได้ แซ่บๆคือกบป่าเนี่ย
คนบนซกเนี่ย คนมันตกลายมือล่ะ แซ่บ มือกินจะเฮงล่ะ
เพิ่นมาตกเป็นเดือนแล้วมั้ง ท้องสิทธิ์อ่ะ เพิ่นมาตก
น้ำกับบ่มี น่าจะลองคล้องนะปลาดุกหน่อย ทำได้นะ มาไปช้อนเอามาปล่อยลงน้องใหญ่ มันบอกกินปลาเลี้ยงติ
บ่อยของน้องคลองไปขุดมาครับ ปล่อยหัวอาหารผึกซะ
บ่มีตับนะ
ตับดอกกองๆอยู่
ไม่ใช่
ลุยสองคนพี่น้องคนที่สามค่าเลี้ยงงัวแหละกินแต่เช้าไปเลยแล้ว พี่พ่อ
เฮาก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง นี่เด้บ่อนบ่จำพรเพิ่นเฮ็ดเนาะ หน้าไห้เทิงนี่เฮาก็สิบ่ได้อันน่ะ ข้าวใส่ดอกพี่น้องเพราะว่าสิเว้าสบิวเพิ่นสิเลี้ยงกบเนาะพี่น้องสบิวก็สิเลี้ยงกบ แล้วก็ปลาดุกเนาะ แต่อัน แพแยงมันจักว่าสิต่ำโพดพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดเอามาเลี้ยงพุ่นแหละเนาะแต่ก็ยังบ่ทันได้ฮอดพี่น้อง ไห้ใหญ่ไห้นี่ก็คือบ่ได้เฮ็ดนาใส่เนาะสิเลี้ยงกบกับปลาดุกพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจังใดแหละก็ถ้าเบิ่งต่อไปหั้นแหละพี่น้องว่าสิใหญ่หรือสิบ่ใหญ่เนาะกบเฮาก็ได้ แห้งแล้งแล้วได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเดือนนี้ฝนก็บ่ตก อีเพาะละทางหญ้าล่ะ อีเพาะเพิ่นก็ทางหญ้าเลี้ยงงัวไปนำพี่น้อง อันนี้ก็เสียบิวกะเห็ดคอกเป็ดเนาะ อ้อมเมียนพี่น้องยันมันลงไปกินกา เป็ดนาโคกอันนี้เนาะผู้เป็ดสบิวเลี้ยงเขาใหญ่เติบแล้วเพิ่นนอนอยู่หลักอันสังกะสีบ่ มันเพิ่นนอนจนแป้น อีพ่อ เลี้ยงงัวไปนำแล้วก็ทางหญ้าไปนำดูขนาด เฮ้พี่น้อง งัวมันก็ที่ตื่นเขาแล้ว มันนี่ล่ามงัวเนาะบ่ได้ผูกล่ามให้มันกินหญ้า ตัวออกนมตัวบ่ออกนมพี่น้อง ฝนก็บ่ได้ตกมันก็พี่น้องเอ้ยท้องฟ้าก็คือแจ้งกลางป่างอยู่เนาะ ไม้จังไผอีพ่อจักเราสิเอามาเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องนะ น่ะสิเฮ็ดหัวบ่หรือแนวใด ปลากะเกลือแหละแต่เช้าๆพู้นพี่น้อง น้ำก็ใส่แน่เพราะว่าสบิวอันได้น้ำลงไปใส่เพิ่น ได้น้ำในอันกอกนี่แหละลงไป ก็เลยใส่ ก็เริ่มตัวใหญ่เลยพี่น้องเพราะว่าสบิวอัน เอาหัวอาหารมาให้เพิ่นเนาะแล้วก็ล่อเพิ่นให้มันใหญ่ไว้ให้แหละ โอ้แมงมุมพี่น้อง แมงมุม พายเฮากะ ยังบ่ได้ท่วมฮอด ทางกลางมันซ้ำเนาะขับตกอีบาดนี้จักว่าสิท่วมหั่นแหละพี่น้อง บ่ได้ได้แล้วน้ำลงกะหลายมือเติบแหละตั้งแต่มือพ้นหยุดพุ่นแหละ น้ำก็เบิดแล้วในห้องก็ได้ มีก็บ่หลาย หลังจากที่สบิวกะพาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเนาะพี่น้องกับลาบซีนกะอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะสบิวกะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอัน บ่อนบ่าวจำพรเพิ่นสีเฮ็ดบ่อนเลี้ยงกบอะไรพี่น้องมันสิมีอัน กบพันธุ์แน่แล้วก็กบธรรมชาติอะไรพี่น้อง เอาปนกันเนาะลองเลี้ยงเบิ่ง จักสิเป็นจังใดแหละพี่น้องก็ถ้าเบิ่งนำกันตอนต่อไปเนาะ น้ำหนองเฮากะยังบ่ทันได้เต็มเนาะพี่น้องจะเคิงปานใดเลยแหละเนาะ ผลก็บ่ค่อยดีปานใด ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวเนี่ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ